อิมังกัมมัฏฐานัง อิมังแปลว่านี้ กัมมัฏฐานัง คือกรรมฐาน อยู่ที่สกลกาย เราจะพิจารณาอะไร ในทางอื่น ก็ไม่พ้นพิจารณาสกลกาย ลมหายใจเข้าออก เป็นเอกเทศของกาย ถ้ากายไม่มีลม กายก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ต้องแตกสลาย เหตุฉะนั้นจึงพิจารณาลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าออกนี้ จะดึงกรรมฐานอะไรมาก็ได้ทั้งนั้น เช่นจะดึงพุทโธมาอยู่กับลมหายใจเข้าออก ก็ได้ ไม่ผิด จะดึงพิจารณา อนิจจังมากับพร้อมกับลมหายใจเข้าออกก็ได้ไม่ผิด หรือจะพิจารณาความตายพร้อมกับลมหายใจเข้าออก ก็ไม่ผิดอีกเหมือนกัน เพราะลมหายใจเข้าออกเป็นเอกเทศของกรรมฐานทั้งหลาย กรรมฐานต่างๆดึงมาในลมหายใจเข้าออกได้ทั้งนั้น เราจะพิจารณากาย เป็นแต่สักว่ากายพร้อมกับลมหายใจเข้าออก เราจะพิจารณาเวทนา ความเสวยอารมณ์สุขทุกข์ เป็นแต่สักว่าเวทนาพร้อมกับลมหายใจเข้าออกก็ถูก เราจะพิจารณาจิต พร้อมกับลมหายใจเข้าออกเป็นแต่สักว่าจิตก็ถูก เราจะพิจารณาธรรมพร้อมกับลมหายใจเข้าออกเป็นแต่สักว่าธรรมก็ถูกในฝ่ายธรรมะชั้นสูง ในฝ่ายธรรมะชั้นเริ่มต้น ลมหายใจเข้ากระทบที่ใด เราก็ตั้งสติไว้ในที่นั้น ลมหายใจออกกระทบที่ใด เราก็ตั้งสติไว้ในที่นั้น สติจะมีมากสักเพียงไหนก็ตาม ท่านไม่ห้าม ไม่ถือว่าเป็นฟุ้งซ่าน เหตุฉะนั้น สติกำหนดพิจารณากรรมฐาน จึงมีสติออกหน้า กายคตาสติก็ดี อุปสมานุสติก็ดี พุทธานุสติก็ดี ธัมมานุสติก็ดีสังฆานุสติก็ดีศีลานุสติก็ดีมีสติกำกับอยู่ ทุกๆกรรมฐาน สติมีอยู่ในที่ใด สัมปชัญญะก็มีอยู่ในที่นั้น พุทธธรรมสงฆ์ก็มีอยู่ในที่นั้น กรรมฐานก็มีอยู่ในที่นั้น ความตั้งมั่นก็มีอยู่ในที่นั้น ถ้าพิจารณาจิตล้วนๆเราจะ บันเทิงจิต ในลมหายใจออกเข้า เราจะตั้งจิตในลมหายใจออกเข้า เราจะตั้งสติ ในลมหายใจออกเข้า เราจะตั้งสัมปชัญญะในลมหายใจออกเข้า เราจะพิจารณาเนืองๆในความไม่เที่ยงพร้อมกับลมหายใจออกเข้า เราจะพิจารณาเนืองๆเป็นแต่สักว่ากายเป็นแต่สักว่าเวทนาเป็นแต่สักว่าจิตเป็นแต่สัก ว่าธรรมพร้อมกับลมหายใจเข้าออก ก็ได้ไม่ผิด ขอให้จับลมให้ดี อย่าได้ลืมลม จะเข้าภวังค์หรือไม่เข้าภวังค์ก็ไม่เป็นปัญหา ภวังค์แปลว่าภพ จะรวมหรือไม่รวมก็ไม่ต้องตีตนตายก่อนไข้ เราจะบันเทิง จิตพร้อมกับลมหายใจออกเข้า เราจะรู้แจ้งจิตพร้อมกับลมหายใจออกเข้า เราจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นพร้อมกับลมหายใจออกเข้า เราจะตรวจดูจิตของเราว่ามีราคะหรือไม่พร้อมกับลมหายใจออกเข้า เราจะตรวจดูจิตของเราว่ามีโทสะหรือไม่พร้อมกับลมหายใจออกเข้า เราจะตรวจจิตของเราว่า ฟุ้งซ่านหรือไม่พร้อมกับลมหายใจออกเข้า เราจะพิจารณาธรรมอันดับสนิท อันปราศจากราคะโทสะโมหะพร้อมกับลมหายใจออกเข้า ถ้าว่า เราไม่อาศัยหลักเป็นเครื่องพิจารณา มันก็เป็นว่าวเชือกขาด มันไม่พ้นความสงสัย เราจึงอาศัยลมหายใจออกเข้า เป็นกรรมฐานเอกในพระพุทธศาสนา เราจะพิจารณาอะไรอะไรก็อย่าลืมลมหายใจออกเข้า จะรวมลงเป็นภวังค์หรือไม่ภวังค์ก็ตาม ถ้าหากว่าทิ้งอาจารย์เดิมแล้ว ก็เป็นว่าวเชือกขาด ถึงแม้จะรู้ก็ตามไม่ชัดก็ไม่พ้นความสงสัยอีก เราจะพิจารณาเป็นแต่สักว่ารู้ว่าเห็นพร้อมกับลมหายใจออกเข้า ลมหายใจออกเข้าคล้ายๆกับเขียง เราจะฟักอะไรก็ฟักลงในที่นั้น เราจะเฉือนอะไรก็เฉือนลงในที่นั้น หรือคล้ายๆกับว่ากระดานดำ เราจะเขียนอะไรก็เขียนลงในที่นั้นเราจะไม่เขียนก็ไม่เขียนลงในที่นั้น เราจะลบก็ลบออกในที่นั้น เพราะเราถือว่า กรรมฐานในพระพุทธศาสนาทุกๆ กรรมฐานเรามารวมไว้ในลมหายใจเข้าออกแล้ว เราไม่ต้องส่งสายไปหาอาจารย์อื่น อาจารย์ลมออกเข้าเป็นอาจารย์สำคัญที่สุด เป็นกรรมฐานอันละเอียดอีกด้วย ศาสนาอื่นๆไม่มีลมหายใจเข้าออกมีแต่ศาสนาพุทธอย่างเดียว เราจะทำจิตบันเทิงในลมหายใจออกเข้า เราจะรู้แจ้งจิตในลมหายใจออกเข้า เราจะปล่อยวางความถือมั่นในลมหายใจออกเข้าเป็นแต่สักว่าลมลมเป็นแต่สักว่าผู้รู้ พร้อมกับลมหายใจออกเข้า เราจะพิจารณาอนิจจังให้เห็นพร้อมกับลมหายใจออกเข้า เห็นทั้งความเกิดขึ้นด้วยเห็นทั้งความแปรปรวนด้วย เห็นทั้งความดับของลมเป็นรอบๆด้วย เราจะไม่สงสัยในโลกทั้งปวง และในลมทั้งปวง ไม่สงสัยในโลกทั้งปวงกับไม่สงสัยในลมทั้งปวงก็มีความหมายอันเดียวกัน ไม่สงสัยในธาตุสี่ขันธ์ห้าก็มีความหมายอันเดียวกัน ไม่สงสัยในกองนามรูปก็มีความหมายอันเดียวกัน ไม่สงสัยในอดีตอนาคตปัจจุบันก็มีความหมายอันเดียวกัน ลมหายใจเข้าเป็นโลกรอบหนึ่ง ลมหายใจออกก็เป็นโลกรอบหนึ่งเป็นสังขารรอบหนึ่ง เป็นความเกิดแก่เจ็บตายรอบหนึ่ง เห็นคุณพุทธธรรมสงฆ์รอบหนึ่งอีกเหมือนกัน เห็นธรรมอันไม่ตายรอบหนึ่งอีกเหมือนกัน เห็นกายสังขารรอบหนึ่งอีกเหมือนกัน เห็นวจีสังขารอีกรอบหนึ่งเหมือนกัน เห็นจิตตสังขารอีกรอบหนึ่งเหมือนกัน เราจะบัญญัติหรือไม่บัญญัติก็ไม่เป็นปัญหา เราหวังพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร เราต้องหนักในการพิจารณาอนิจจัง พร้อมกับลมออกเข้า เราต้องหนักในพิจารณาทุกข์พร้อมกับลมออกเข้า เราต้องพิจารณาอนัตตาพร้อมกับลมออกเข้า เป็นแต่สักว่ารู้พร้อมกับลมออกเข้าเป็นแต่สักว่าเห็นพร้อมกับลมออกเข้า โลกทั้งหลายมารวมอยู่ที่นั่นแล้ว สังขารทั้งหลายมารวมอยู่ที่นั่นแล้ว มรรคผลนิพพานทั้งหลายก็มารวมอยู่ที่นั่นแล้ว ศีลสมาธิปัญญาก็มารวมอยู่ที่นั่นแล้วเราไม่ต้องส่งสายไปหาทางอื่น เราจะบัญญัติหรือไม่บัญญัติก็ไม่เป็นปัญหา จิตรวมในสมาธิมันเป็นแบบหนึ่ง จิตรวมในวิปัสสนาคือสิ้นความสงสัย ไปเป็นตอนๆมีทั้งศีลมีทั้งสมาธิ มีทั้งปัญญา มีทั้งนิพพิทามีทั้งวิราคะ มีทั้งวิมุตติมีทั้งวิสุทธิ มีทั้งพระนิพพานพร้อมกับลมหายใจเข้าออกเราไม่ต้องสงสัยไปทางอื่น สันตุถีปนมังทนัง ความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่งยิ่ง คือสันโดษในลมหายใจเข้าออกนั่นเอง สันโดษในกรรมฐานที่เราตั้งไว้นั่นเอง มิฉะนั้นแล้วเราจะสงสัย มรรคผลนิพพานก็มีอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก นี่เหล็กอันดีคือลมหายใจเข้าออก ดึงดูดมาได้ทั้งสังขารทั้งวิสังขารด้วย เพราะมหาสติก็อยู่นั้นมหาสัมปชัญญะก็อยู่นั้น ถ้ามีสติอยู่ในที่นั้นก็มีปัญญาอยู่ในที่นั้นด้วย ก็มีสัมปชัญญะอยู่ในที่นั้นด้วย ก็มีพละ คือทำกำลังห้าอย่างอยู่ในที่นั้นด้วย ศรัทธาความเชื่อในลมเข้าลมออก วิริยะเพียรเพื่อ ในลมเข้าลมออก จิตตะเอาใจฝักใฝ่ในลมเข้าลมออก วิมังสามันติตองในลมเข้าลมออก อิทธิบาทสี่ก็มีอยู่ในที่นั้น ศรัทธาเชื่อในลมเข้าลมออก วิริยะเพียรในลมเข้าลมออก สติระลึกในลมเข้าลมออก สมาธิตั้งมั่นในลมเข้าลมออก ปัญญารอบรู้ในลมเข้าลมออก โพชฌงค์เจ็ด ธรรมวิจยะสอดส่องในลมเข้าลมออก สติความระลึกได้ ระลึกในลมเข้าลมออก ธรรมวิจยะสอดส่องในลมเข้าลมออก ปีติอิ่มใจในลมเข้าลมออก ปัสสัทธิสงบใจและอารมณ์ในลมเข้าลมออก สมาธิตั้งมั่นในลมเข้าและลมออก อุเบกขาวางเฉยในลมเข้าและลมออก สติปัฏฐานสี่ กายานุปัสสนา ลมก็เป็นกาย พิจารณากาย เป็นเอกเทศของกาย เป็นแต่สักว่ากายพร้อมกับลมเข้าลมออก ความเสวยอารมณ์สุขทุกข์อุเบกขาให้รู้จักพร้อมกับลมเข้าลมออกเวทนานุปัสสนา จิตที่ผ่องใส หรือที่ขุ่นมัวให้รู้จักพร้อมกับลมเข้าลมออกจิตตานุปัสสนา ธรรมอันไม่เที่ยง ซึ่งเป็นสังขารธรรมในฝ่ายรูปขันธ์นามขันธ์ก็ให้เห็นพร้อมกับลมเข้าลมออก อาจารย์เดิมอุปัชฌาย์เดิม คือลมเข้าลมออก เหตุฉะนั้น ท่านจึงบอกว่าระวังอย่าให้จิตเข้าภวังค์ ถ้าจิตเข้าภวังค์มันจะช้า แต่เมื่อมันไม่เข้าเราก็ให้มันเข้าไม่รู้จักลดมันแล้วก็ไม่ต้องให้เข้าทีนี้ เพราะเสียเวลาพิจารณา อดีตคืออะไรคือลมเข้าลมออกที่ล่วงไปแล้ว อนาคตคืออะไรคือลมเข้าลมออกที่ยังไม่มาถึง ปัจจุบันนั้นคืออะไรคือลมเข้าลมออกที่กำลังเป็นอยู่ ของอันเดียวไม่เกี่ยวกับการสงสัย ศีลตัดศีลลงในลมเข้าลมออก สมาธิตั้งมั่นลงในลมเข้าลมออกปัญญารอบรู้ในลมเข้าลมออก นิพพิทาเบื่อหน่ายในลมเข้าลมออกวิราคะสิ้นความกำหนัดในลมเข้าลมออก วิมุตติหลุดพ้นในลมเข้าลมออกเพราะเป็นแต่สักว่าลม เพราะเป็นแต่สักว่าผู้รู้ นิพพาน ไม่มีอะไรเสียบแทงพร้อมกับลมเข้าลมออก โวหารหารลงในลมเข้าลมออก พระพุทธศาสนาในอดีตในอนาคตในปัจจุบัน ย่นลงมาในลมเข้าลมออก ดึงมาได้ ดึงกรรมฐานทุกๆกรรมฐานมาได้ ลมเข้าข้างหนึ่งมีทั้งเกิดขึ้นและแปรปรวน และแตกสลาย เป็นรอบหนึ่ง ลมออกมีทั้งความเกิดขึ้นและแปรปรวนและแตกสลาย ลมเข้าลมออกมีทั้งดินน้ำไฟลมประชุมกันอยู่ ลมเข้าลมออก มีทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สัมปยุตกันอยู่ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้อยู่ใต้อำนาจอนิจจัง พิจารณาอนิจจังพร้อมกับลมเข้าลมออกให้เห็นชัด พิจารณาทุกข์ให้เห็นชัดพร้อมกับลมเข้าลมออก พิจารณาอนัตตาให้เห็นชัดพร้อมกับลมเข้าลมออกว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลเป็นแต่สักว่าลมเป็นแต่สักว่าผู้รู้ เป็นสักว่าแต่ว่าเห็น นิมิตทั้งหลายอยู่ใต้อำนาจอนิจจังให้เห็นพร้อมกับลมเข้าออกอีกลมเข้าออกก็คือกล้องจุลทรรศน์นั่นเองก็คืออาจารย์เดิมนั่นเอง ก็คือมหาสตินั่นเองก็คือปัญญานั่นเอง เป็นอันเดียวกัน ไม่เกี่ยวกับการสงสัย คนเราถ้าเห็นลมออกเข้าอยู่ทั้งกลางวันกลางคืน กิเลสมันจะรวมพลมาจากประตูไหนอีก ถ้าความเห็นที่สงสัย ไม่มีลมเข้าลมออกเป็นผู้ตัดสินแล้ว มันมักจะหลง ความเห็นชนิดนั้น มักจะไม่พ้นความสงสัย ย่นโลกอดีตย่นโลกอนาคตย่นโลกปัจจุบันลงมาในลมเข้าลมออกแล้ว ย่นธรรมย่นวินัยลงมาในลมเข้าลมออกแล้ว ย่นสังขารทั้งปวงลงมาในลมเข้าลมออกแล้ว ย่นมรรคย่นผลย่นนิพพานลงมาในลมเข้าลมออกแล้ว ลมก็เป็นแต่สักว่าลมผู้รู้ก็เป็นแต่สักว่าผู้รู้จิตก็เป็นแต่สักว่าจิต สติก็เป็นแต่สักว่าสติ สัมปชัญญะก็เป็นแต่สักว่าสัมปชัญญะ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นสงครามกัน แต่ความหลงของเราไปเอาเป็นสงครามต่างหาก ความหลงของเราที่ไม่รู้ตามเป็นจริงเป็นสงคราม กับตนเองต่างหาก ผู้ที่หลงสำคัญอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เพราะทิ้งอาจารย์เดิม กิเลสมีอยู่ในเราหรือไม่มีเราก็ตรวจพร้อมกับลมหายใจเข้าออกเหมือนกัน ขาดไปหรือขบฏคืนเราก็ตรวจดูกับลมหายใจเข้าออกเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ชัด เพราะไม่มีเครื่องพิสูจน์ เพราะไม่มีเครื่องมือ เพราะทิ้งกล้องจุลทรรศน์ กล้องจุลทรรศน์ก็คือลมหายใจเข้าออก แว่นสองทางก็คือลมหายใจเข้าออก มีสติอยู่ที่นั้น ทำเป็นคู่แข่งขันก็คือลมหายใจเข้าออก เพราะมีสติอยู่ที่นั้น ลมหายใจเข้าออก เป็นธรรมภายใน เรียกว่าอัตถตาธรรม ถ้านอกไปกว่านั้นเรียกว่าพหิทธาธรรมธรรมภายนอก ลมหายใจเข้าออกก็คือกายเราดีๆนี่เอง ถ้ากายไม่มีลมหายใจเข้าออกก็ต้องแตก เวลาลมหายใจเข้าออกเราเสวยเวทนาใดๆเราก็รู้ชัดในเวทนานั้นๆว่าสุขหรือทุกข์หรืออุเบกขาในลมหายใจเข้าออก จิตของเราผ่องแผ้ว หรือเศร้าหมองเราก็กวดในลมหายใจเข้าออกอีกเหมือนกัน ทำฝ่ายสังขารและวิสังขารเราก็กวดในลมหายใจเข้าออกอีกเหมือนกัน เรียกว่าไม่งมปลานอกแห งมปลาอยู่ในแหในอวนคืองมอยู่ในลมหายใจเข้าออกนั่นเอง ไม่ส่งของออกนอกประเทศก็คืออยู่ในประเทศลมหายใจเข้าออกนั่นเอง ไม่ลืมอาจารย์เดิมก็คือไม่ลืมลมหายใจเข้าออกนั่นเอง ไม่ลืมกรรมฐานเดิมก็คือไม่ลืมลมหายใจเข้าออกนั่นเอง พุทธธรรมสงฆ์ก็คือลมหายใจเข้าออกนั่นเอง พุทธะแปลผู้รู้ลมหายใจเข้าออก ธรรมะแปลผู้รู้ลมหายใจเข้าออกสังฆะแปลว่าปฏิบัติลมหายใจเข้าออก ลมเข้าข้างเดียวเห็นทั้งความเกิดขึ้นด้วยเห็นทั้งความแปรปรวนด้วย เห็นทั้งความดับไปด้วย เห็นทั้งอนิจจังทุกขังอนัตตากลมกลืนกันอยู่ หาระหว่างไม่ได้ เห็นทั้งสิ่งที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลกลมกลืนกันอยู่อีกหาระหว่างไม่ได้อีก ไม่สงสัยในโลกทั้งปวงพร้อมกับลมหายใจเข้าออกอีกด้วย ไม่สงสัยทั้งปวงสังขารทั้งปวงพร้อมกับลมหายใจเข้าออกอีกด้วย ไม่สงสัยทุกข์ทั้งปวงพร้อมกับลมหายใจเข้าออกอีกด้วย ไม่สงสัยโลกทั้งปวงพร้อมกับลมหายใจเข้าออกอีกด้วย ไม่สงสัยโวหารทั้งปวงพร้อมกับลมหายใจเข้าออกอีกด้วย จิตก็ส่งคืนให้จิตพร้อมกับลมหายใจเข้าออกอีกด้วย ธรรมก็ส่งคืนให้ธรรมพร้อมกับลมหายใจเข้าออกอีกด้วย ผู้รู้ก็ส่งคืนให้ผู้รู้พร้อมกับลมหายใจเข้าออกอีกด้วย อดีตก็ส่งคืนให้อดีตพร้อมกับลมหายใจเข้าออกอีกด้วย อนาคตก็ส่งคืนให้อนาคตพร้อมกับลมหายใจเข้าออกอีกด้วย ปัจจุบันก็ส่งคืนให้ปัจจุบันพร้อมกับลมหายใจเข้าออกอีกด้วย ไม่เข้าไปสอดแทรกยึดถือเอาเป็นเจ้าของธรรมชั้นสูง สักว่ารู้สักว่ารู้พร้อมกับลมหายใจเข้าออกอยู่จึงจะเห็นชัด ใครเป็นผู้ยืนยันว่าเป็นแต่สักว่ารู้พร้อมกับลมหายใจเข้าออก ก็คือมรรคคือสังขารนั่นเอง คือมรรคสังขารคือมรรคธรรมนั่นเอง มรรคภาวนานั่นเอง ใครเป็นผู้รู้ว่าเป็นแต่สักว่าลมเป็นแต่สัก ว่ารู้ใครเป็นผู้รู้ ว่าธรรมะรู้ตัวธรรมะรู้ตัวนั่นเอง จิตรู้จิตธรรมรู้ธรรม จิตปฏิบัติจิตธรรมปฏิบัติธรรม จิตพ้นไปจากจิตธรรมพ้นไปจากธรรมเพราะไม่สงสัยธรรม ธรรมไม่สงสัยธรรมจิตไม่สงสัยจิตพร้อมกับลมเข้าลมออก ส่งสมมติคืนพร้อมกับลมหายใจเข้าออก